สวัสดีครับพบกับเกม Dying Light นะฮะ ในส่วน DLC นะ Following ใน part ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะฮะ แต่เราจะมาต่อกันในภารกิจ An Unfinished Story นะฮะ เรื่องราวที่ยังค้างคานะประมาณนั้น เช็คก่อนฮะ ไปไกลหรือเปล่า 3 ที่ฮะ ต้องไป 3 ที่ แท่นหิน 3 ที่ งั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปโผล่ที่แรกเลยแล้วกันครับ โอเคฮะ ตัดไปโผล่แถวนี้เลย ผมติดอยู่ในนี้กับลูกผม2 คน เราไม่รอดแน่ เราตกอยู่ในอันตราย มาช่วยเราที ใครก็ได้ เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ผมต้องไปโฟกัส quest ก่อนวะ คอยไปก่อนนะ มีภารกิจค้างอยู่เหมือนกัน ดูจากแผนที่ตอนนี้อยู่ไม่ไกลแล้วฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเอารถเข้าไปได้หรือเปล่า ลองเลี้ยวเข้าไปดูก่อน ได้ไหม หินเพียบ ได้ยินเสียงไอ้อ้วกอยู่ใกล้ๆ มันอยู่ตรงไหนวะ ได้ยินเสียงฝั่งขวานี่แหละ นั่นไงเห็นแล้วหนึ่ง เดี๋ยวใจเย็น โอ้ย เก็บก่อนหนึ่ง ล่วงไหม ล่วง แต่ยังไม่ตาย ต้องซ้ำ ปีนขึ้นเลยไม่ได้ด้วย เอ้ย อยู่ก่อนแป๊บ ดูเหมือนต้องอ้อมไป ตัวอยู่ไหน มันต้องยังอยู่แหละ ผมว่านะ ยิงไม่โดนจุดสำคัญ นั่นไง ได้ยินเสียง เก็บ โอเค ล่วงหนึ่ง แวะเก็บของนิดนึง ต้องมาหาเสาหินนะฮะ 3 เสา นี่เป็นเสาแรก เอ๊ะ ยังได้ยินเสียงไอ้อ้วกอยู่ มันอยู่ไหนวะ อ๋อ สมุนไพรเก็บได้ด้วย ไอ้อ้วก ไอ้อ้วก อยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงนะ ยังหาไอ้ตัวอ้วกไม่เจอ อยู่ไหนวะ นั่น โอ้ เต็มๆเลย โอเค เห็นแล้ว ล่วงไหม จบนะ มาร้องแหวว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  โอเค ขอแวะเก็บของสักครู่ฮะ โอเคฮะ แวะเก็บเรียบร้อย มาสำรวจเสาแรกกัน สำรวจยังไง ปีนเหรอ ไม่ใช่อ่ะ นี่ไง ไปดูซิ
Attila, I found one of those monoliths.
อาทิตย์ละ ผมเจอเสาต้นแรกแล้ว เห็นอะไรบ้าง
A big-ass stone, that's what.
ภาพวาดแท่น หินใหญ่นะ
And also an old painting. It's a sun on top of a mountain, a mountain crossed with a zigzag.
มี พระอาทิตย์ อยู่เหนือ ภูเขา แล้วก็มีรอยแตกที่ภูเขาเป็นรอยซิกแซกด้วย เห็นอะไรอีก ไหม
Yeah, someone added Amir Hearts Jasmine on the side.
แล้วก็มีคนเขียนว่าอาเมียรักจัสมินด้วย
Does that help?
All right, Mr. Crane,
โอเค คุณ Crane ออกมาเถอะ ผมว่าหลังนี้น่าจะเป็นคนมือบอลมาเขียนเล่นแล้วนะ มึงไม่รู้เหรอว่านี่เป็นวัตถุโบราณนะเว้ย เราต้องไปแท่นหินอีก2ที่นะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะตัดไปโผล่จุดที่2เลยแล้วกันครับ ตัดมาโผล่แถวนี้เลยฮะ ใกล้ๆ ดูเหมือนว่ารถมันจะไปไม่ถึงด้วย ต้องว่ายน้ำข้ามไปปะเนี่ย ทรงเหมือนจะเป็นอย่างนั้น เกือบแล้วเกือบแล้ว <laughs> เกือบตกว่าตาย เช็คแผนที่อีกที ผมว่าใช่ว่ะต้องว่ายน้ำข้ามไป เดี๋ยวก่อน ไอ้อ้วกไอ้อ้วก ไปว่ายก็ว่าย ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เกมนี้นี่มันยังดีอย่างฮะคือเวลาเราว่ายน้ำเนี่ยมันยังไม่มีมอนใต้น้ำไงเพราะสภาพเราตอนอยู่ในน้ำนี่คือสู้ใครไม่ได้อะตายอย่างเดียวถ้าโดนจู่โจม ก็ถือว่าเป็น ข้อดี อย่างเดียวนะ ไป เดี๋ยวค่อยกลับไปเอารถแล้วกัน จอดไว้ตรงนั้นคงไม่โดนล็อกล้อเนาะ <laughs> ไม่ใช่ประเทศสารขัน เอาแล้ววะมาถึงจนได้ ต้องหาทางปีนขึ้นไปอีกสินะ ปีนขึ้นตรงๆเหมือนจะไม่ได้วะ เห็นไหมอุ้ย อย่าเกือบ หลบเก่งหลบเก่งหลบเก่ง หลบเก่ง ไอตัวอ้วก นี่ไงเดินขึ้นได้แล้ว เดินง่ายๆแบบนี้ก็ดีหน่อยดีกว่าต้องปีนนะตกมาตายทีวิ่งกันยาวเลย ไม่มีอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผมเห็นอะไรดุกดิก นั่นไงใช่ไหมอุ้ยตัวใหญ่ มียักษ์ มีพี่ยักษ์เฝ้าอยู่ เอ้ย เฮ้ยมุมนี้คุณ ยิงผมยากว่ะเฮ้ย ก็ไม่ยากนะ เชียร์ละ เฮ้ย
Okay. These monoliths were supposed to be here.
โอเค ดูเหมือนว่าเสามันควรจะ
Either evaporated or something pushed it into the water.
อยู่ตรงนี้ นอกจากว่าจะมีอะไรบางอย่างดันมันให้มันตกไปใต้น้ำ แสดงว่าเสาอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวต้องเคลียร์ไอ้นี่ก่อน รอบด้านเลยมึงเอ้ย ไอ้ runner ก็มาแล้ว ผมติดปากเรียก runner นะจริงๆมันคือ biter ตัวหลุดไหมไม่โอ้โหมันมาเรื่อยๆเลยเหรอ ใช้ปืนก็เรียกพวกมันมานั่นระเบิดซะมึง ตุ้ม อะไร โอเค หยิบเคลียร์ได้แล้วเอ้ยยังไม่หมด ไม่เอาแล้วเว้ยเก็บตัวใหญ่ก่อนดีกว่า หามุมยิงกันนะ มุมนี้ได้ไหม โอเค ตัว สบายแอบ มุมนี้ดี วัว โอเค ลงไหมลงกันนะ เห็นพี่คุกเข่าแล้วสบายใจ เฮ้ยอย่าพึ่ง ขอ reload เดี๋ยว อะไรเล่า พันแข้งพันขาเยอะแยะไปหมด จบนะ แต่เสียงยังไม่จบมีอีก เหมือนมาเรื่อยๆป่ะวะ ไปเลยเว้ยไม่เอาละเฮ้ยโดดลงน้ำ เฮ้ย ถึงน้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยตาย โดดว่าวครับเมื่อกี้ตกไปตายเลยมาโผล่แถวนี้โชคดีมีหอคอยอยู่ใกล้ๆดูเหมือนว่าเราต้องไปตามจุด mark สีเหลืองเอาละ มหากรรมแห่งการมั่วและการคำทางมาถึงแล้ว ค้นหาเสาหิน สาหร่ายเพียบเลย ตอนนี้เราก็ว่ายอยู่ใน เขตวงกลมสีเหลืองอยู่นะ เอ๊ะนี่ไงเห็นแล้ว เป็นเหมือนหน้าคน โอเคนะขึ้นก่อนเว้ยหายใจไม่ออกแล้ว จะตายหาแล้ว โอเคฮะตรงนี้ เรามาสำรวจเรียบร้อยแล้ว ต้องไปอีกที่หนึ่งฮะที่สุดท้าย แต่จะว่าไปเราจะไม่รายงานหาอาทิล่านะ
Attila, I got a monolith.
อาทิล่าเจออีกเสาแล้วนะ เป็นไงบ้าง
It's underwater,
มันอยู่ใต้น้ำ อ่ะ
but I could see the remains of a painting.
ผมเห็นรูปวาด
It was
เหมื
like a head, I think.
อนหน้าคนหรือหัวอะไรบางอย่าง เขาสวมหน้ากากอยู่เปล่า
Yeah, maybe.
ทำนองนั้นแหละ
Work, Mr. Crane.
งานดีแล้วนะคุณ Crane กว่าจะงานดีตกมาตายหาไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ขับมาไกลแทบตายเพื่อได้ยินคำแค่นี้ดีมากทำงานดีมาก ไอ้บ้าเอ้ย โอเคฮะงั้นเดี๋ยวผมจะต้อง ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปโผล่เสาต้นที่3เลยแล้วกันฮะ ตัดมาโผล่นี่เลยฮะ โอ้ย ดูเหมือนว่า นี่จะเป็นหนทางที่ใกล้ที่สุดแล้ว เพราะที่เหลืออันตรายฮะ ตรง เอ้ยขับเรือไปได้ปะวะ คุณเรือเขาก็นิ่งเหลือเกิน ขับไม่ได้แน่นอน ล้อไปนิดเดียว แค่นิดเดียว อึดใจเดียวฮะ จุดที่3เห็นลางๆและขวามือ อยู่ด้านบนนะ แล้วมันมีเรือไว้ให้ทำไงวะเนี่ยพายก็ไม่ได้เครื่องก็ไม่มี ใครบ้ามาจอดทิ้งไว้วะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ฮึบ ขึ้นได้ละ ต้องหามุมปีนดีๆฮะ ดูเหมือนว่าจะขึ้นไม่ได้ง่ายๆใช้สลิงเลยได้ไหม วืบมาโผล่นี่เลย มีอุปกรณ์ก็ดีตรงนี้ฮะ ตรงนี้เหมือนปีนได้ นี่ก็ด้วยฮึบโอเคได้ มีมุมขึ้นอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอ ฮึบ โอ้โหถึงแล้วเว้ย โอ้ อะไรอะ อะไรเรา พวกมึงขึ้นมายังไงเนี่ย โอเคเคลียร์3ตัว จบนะ แมวเพิ่มมานะ
I see a monolith, Attila.
สำรวจหน่อย ผมเจอเสาต้นสุดท้ายแล้วอาทิล่าอธิบายทีเป็นไง
Describe it, please.
There's a painting, looks old.
บ้าง ภาพวาดดูเก่ามากเลย
It's got ants moving toward a circle, and one inside the circle has a red head.
มีภาพวาดเหมือนมดล้อมภูเขา ไว้อะ ตัวอยู่บนสุดหัวสีแดงไม่
No, Mr. Crane.
Crane
Those are not ants.
นั่นไม่ใช่มด
They're meant to represent believers praying to the sun.
มันเป็น ตัวแทนของผู้ที่ ศรัทธา ขึ้นไปอธิษฐานต่อดวง อาทิตย์อะ
Whatever, if you say so.
แต่ว่าไงก็แล้วแต่ เหอะ
The one on the inside is wearing a special ritual mask, if I guessed correctly.
คนหนึ่งในนั้น สวมหน้ากากประหลาด ถ้าผมคิดไม่ผิดแล้วก็
All right, that is helpful.
โอเคเรื่องนี้ช่วยได้มากเลย
Please move on.
คุณออกมาจากที่นั่นได้แล้วล่ะ โอเค
All right, Attila, that's all of them.
เอาละอาทิล่านี่หมดแล้ว
Now what?
เอาไงต่อ
You'll have to start climbing, I'm afraid.
คราวนี้คุณต้องปีนเขาแล้วล่ะ
Head to the highest mountain you can find, to a place known as the
มุ่งหน้าไปหา ภูเขาที่สูงที่สุดเท่าที่คุณเจอ
Temple of the Sun.
ที่ที่เราเรียกว่าวิหารแห่งดวงอาทิตย์ ตามหาวิหารแห่งดวงอาทิตย์เหรอ ไหนดูแผนที่หน่อยสิ โอ้โห อยู่สุดอีกฟากหนึ่งเลย โอเคฮะงั้นเดี๋ยวผมตัด part ตรงส่วนนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกัน